นักเรียนผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการบรรเลงซออู้ระดับประถมศึกษา คือเด็กชายเมธี จั่นเทศ ขึ้นมาบรรเลงเพลงเขมรพระปทุม 2 ชั้นได้แล้วนะคะ
บอกนิกแล้ว เขาเทียบไปแล้วเทียบไปแล้วพี่
เด็กชายเมธี จั่นเทศนะคะก็ได้บรรเลงเพลงเขมรพระปทุม 2 ชั้น ผ่านไปแล้วนะคะ